สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้เรามาไหว้พระธาตุพนมนะครับ ขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ดนะครับผมเป็นวันพระ ที่เราได้เอาดอกไม้มาถวายนะครับ วัดเป็นจำนวนกี่มัดนะ
หนึ่งร้อยสิบเก้า
หนึ่งร้อยสิบเก้าช่อนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระธาตุแล้วนะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ นะฮะ พอดีเอาดอกไม้มาเมื่อกี้นี้นะครับ เอ่อ เรามาค่ำ เจ้าหน้าที่คนที่ดูแลดอกไม้เขาก็จะกลับ ก็เลยก็ต้องต้องจัดอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะเราเราต้องถอดรองเท้านะครับ เพื่อจะเข้าไปข้างในครับ นี่ครับเราเจออาจารย์ด้วยนะครับ บรรยากาศทำไมดีจังเลย บรรยากาศดีมากๆนะครับ นี่ อันนี้เป็นมีดอกจำปีด้วยนะครับ จำปีขาวนะครับ ให้เราทำมาด้วย กับดอกบัวนะครับ เนี่ยให้ เอฟ ซี ได้ดูด้วยนะครับ
มันเป็นอะไร
เราไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ลูกเอาไปวางนะครับ วางเสร็จวางตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผม ภายในวัดบรรยากาศดีมากมากครับผม บรรยากาศดีนะครับ นี่ครับ สังเกตพื้นนะครับผม พื้นกลางวันแดดเปรี้ยงๆก็จะไม่ร้อนนะครับ มีเสียงนกด้วย พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศที่วัดพระธาตุพนมกันครับ อ่ะครับ เนี่ย นอกกำแพงตรงนี้ อันนี้เป็นเป็นโบสถ์นะครับ เป็นอุโบสถนะครับ ไป งดงามมากครับ นี่ครับ ถ้าท่านใดอยากจะทำบุญนะครับ เดินมา <coughs> รอบๆนะครับ ก็จะเห็นที่จุดตะเกียงนะครับผม น้ำมันพืชนะฮะ เนี่ยนะครับ เป็นขวดนะครับ เติมตะเกียง น้ำมันพืชเติมตะเกียงนะครับ อันนี้ก็จะ ก็จะหยอดเงินลงตรงนี้นะครับ แล้วก็หยิบเอานะครับ หนึ่งขวด แล้วก็เอาไปเติมอย่างนี้นะครับผม เป็นการเติมแสงสว่างในชีวิตนะครับ ก็สมมุติกันอย่างนี้นะครับ ไปกลับบ้านกันนะครับ ดูบรรยากาศ นี่ประมาณเกือบสองทุ่มแล้วนะ นะครับ
เสร็จแล้วก็จะใส่เพลงนั่น
นะฮะ สวยมากๆนะครับ
อ่าอย่าเฮ็ดน้องฟ้านี่นะหนูก็เฮ็ดคลิปอะนะ
นี่มีดอก มีดอก อ่า จำปาดอกลีลาวดีนะครับ ไปกลับบ้านกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านได้บุญด้วยกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ